สวัสดีค่ะ จะชวนมากินส้มตำ คือที่บ้านอะซื้อปลาร้าไม่ได้นะ เพราะว่ามันเหม็น แต่เราก็คนมันชอบกินเนาะใช่ปะ เออ มากินกันเร็ว มากินส้มตำกัน โชว์ก่อน โชว์ก่อน นี่เอาจะโชว์ยังไง นี่ค่ะ อันนี้ส้มตำ ปูปลาร้านะคะ อันนี้ตำปูปลาร้านะ อันนี้ตำปูอย่างเดียว แต่ว่าเมื่อกี้ยาโซเขา เอาปูไปละ ถามว่ากินปูไหม ก็ไม่กินปูนะ แต่ว่าเวลาสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้มันมีปูนิดนึง เพราะมัน ยังไงอะ มันเป็นความเคยชินเนาะดีว่าถามว่ากินไหมก็ไม่กินนะ คือแบบตำแล้วมันจะมีน้ำปูออกไง กินกันค่ะ นี่ เลิศมาก แบบ อันนี้เก็บไว้ให้ลูกดีกว่า มนุษย์แม่เนาะ ถามว่าวันนี้ทำไมไม่วันนี้ดีหยุดงานนะ เพราะว่าวันนี้เลิกงานยามดีเลย ไปเอารถออกมาแล้วนะ ไปเอาเจ้าคาราเมลออกมาแล้ว เมื่อเช้าเลิก 8:29 ถึง 8:59 ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี วันนี้วันดีนะคะ เพราะแถวบ้านก็มีงานแต่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็กะว่าช่วงบ่ายจะเอาไปให้พระ ที่วัดท่ากระบือหลวงปู่รุ่งเจิมใช่ปะก็ พระท่านไม่ว่างติดภารกิจก็เลยต้อง เป็นพรุ่งนี้ 6 โมงเช้านะคะพรุ่งนี้วันเสาร์ กินข้าวยัง ผักบุ้ง อร่อยอ่ะ ถ้ากินอาจจะมูมามหรือยังใช้มือนะ นี่คือเป็นตัวของตัวเองสุดๆนะคะไม่ได้แอบเนาะ บางคนจะแบบกินต้องอย่างนั้นเนี่ยไม่อะดีเลยอย่างเงี้ย โชว์กระดิ่งกระดิ่งเรียกทรัพย์ อันนี้มีน้องซื้อมาฝากจากฮ่องกง อะไรว่าดีอ่ะเอาหมดอ่ะ ขนมจีนหน่อย มีความรู้สึกว่าเวลากินส้มตำแล้วได้ใช้มือมันแบบมันอร่อยอ่ะ เรียกอะไรเปิดมือปะเขาเรียกเปิดมือ เลิศมากค่ะ ตอนนี้คือลูกชายหลับอยู่เลยเป็นเวลาทองของเรา ตอนนี้บ่าย เที่ยง50ละ จริงๆเราควรจะตั้งกล้องแบบ ให้เห็นว่าเรากินอะไรใช่ปะ ตอนนี้คือแบบไม่มีขาตั้งกล้องไง นี่ค่ะ ใช้มือเลยอันนี้คือตำ ปูปลาร้านะ กลิ่นปลาร้ามันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ อร่อยอ่ะ คือถ้ากินปลาร้าถ้าไม่กินส้มคือถ้ากินส้มตำแล้วไม่ใส่ปลาร้าเหมือนแบบ เหมือนมันขาดอะไรไปอ่ะ เข้าใจหรอปะ รำคาญนะอาจจะเสียงนี้ดังกิ้งๆหน่อยนะ นี่จ้ะใช้มือเลยจ้า เป็นคนไม่กินเผ็ดนะแต่ว่าส้มตำถ้ามันไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยใช่ปะ ติดมือ ฟินบอกเลยว่าฟินมาก มือบ้างช้อนบ้าง เอาผักไป เผ็ด อืม โอเคงั้นแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคนที่มาดูจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหมากินยั่วกันอีกนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ขออีกคำหนึ่ง เดี๋ยวพอละไม่อัดแล้ว อืม โอเคค่ะ งั้นแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ